สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมนะครับ Channel สมิธนะครับวันนี้ก็รอ airdrop กันอยู่นะ แต่ว่าพอดีว่าในมือผม
Baby baby shark
มีระเบิด
baby shark
ไม่รู้ว่าผมมีระเบิดเดี๋ยวผมจะปาระเบิดตอนมันเก็บ airdrop กันนะทุกคน
หัวทะลุ หัวทะลุเข้าไปใน airdrop
ว่ามันจะปฏิกิริยาของพวกมันจะเป็นยังไงนะ
โยนมีกลไหมพี่โยน
airdrop มันไม่ถึงสัก
เฮียเครื่องบินบราซิลนี่หว่าดูดิสีเขียวเนี่ยเขียวเหลืองเนี่ย
airdrop นาน
โยนมีกลไหมพี่โยน
ไม่มี
เตรียมศาสตร์นะเรา
รอดูนะ ว่าโดนระเบิดกัน
หยอกหยอกหยอก
ดูดของกันนะมันจะเป็นยังไง โอเคนะรอดู
โอ้ย
มีคนเฝ้าดูเก็บ airdrop รอ
แรกก่อนฮาเดสก่อนวีฮาเดสฮาเดสปุ๊บก็แก๊ป69
ปึ๊บเราเตรียมตัวนะ
อ้าวไอ้สัตว์ที่คิดแผนชั่ว มึงต้องตายอะไรเฟิร์สที่หาย
หยอกโอ้โห
ไหนใครอยากเห็นใครเห็น
นี่จะฆ่าเพื่อนเลยนะเฟิร์สเนี่ย
กดไลค์ผมหน่อยเลย
ยืนอยู่นี่
หน่อยเร็ว
คนเล็งอยู่10 คน
เออมึงไม่มีตี้นะมึงอย่าลืมไอ้เฟิร์สมึงดูตี้กูกี่คน
เราดูว่ายุของนะครับ
เปล่าไม่ใช่ ไอ้แคนอื่นกำลังเล็งหัว
เอามารอ airdrop ลงปุ๊บค่อยยิงไงก็มึงตายหมด
จำของพวกมึงได้ปะไหนเดี๋ยวไอ้เฟิร์สมันยิงมึงระวัง
โอ้โหเห็นผมคนไงวะเนี่ย
จำของพวกมึงให้ได้นะว่าของมีกันคนละเท่าไหร่จำไม่ได้นะ
ในผมมีตัวประมาณ50บอก
เรียบร้อย50กว่าบอก เจบีกูจับมาว่ะ
รอเติมบอลเลตทันโลเนี่ย
อย่ายิงเพื่อนอย่ายิงเพื่อน
กลัวพี่กลัวพี่
อ๋อฝั่งนู้นมากลัวฝั่งนู้นมากลัวฝั่งนู้นมา airdrop กลัว
ฝั่งไหนวะ
ฝั่งนู้นน่ะ เร็ว airdrop มาแล้ว airdrop ลงแล้ว
ฝั่งไหนวะ
ฝั่งนู้นเครื่องบินน่ะฝั่งเครื่องบินน่ะมันยิงมา ดูครับทุกคนรอดู airdrop มาเลยครับ
ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูป
พี่ทำคลิปอยู่พี่ทำคลิปอยู่ดู airdrop ดู airdrop Baby
เปล่าไอ้เหี้ย airdrop ฟรี
airdrop ฟรี airdrop ฟรี airdrop ฟรี airdrop ฟรี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
airdrop ฟรี airdrop ฟรี airdrop ฟรี เรียบร้อย หมดครับผม airdrop ฟรี ไปแล้วโอ้ยโดนฟันโดนฟัน โอ้
ย
แม่